นี่คือกิ่งที่ป่วยค่ะทุกคน เกือบไปแล้ว นึกว่าอีกต้นหนึ่ง จริงๆคือต้นนี้นะ นี่เห็นสีดำๆนี่ไหมสีแดงๆเนี่ย ลงไปถึงนี่แล้ว ต้องตัดทิ้งนะคะ ต้องตัดเท่านี้ แล้วตรงนี้ก็ต้องบากออก รักษาต้นแอปเปิลของเราจ้า ไม่งั้นก็จะตายทั้งต้นเลยถ้าตัดออกช้านะ これは
これもダメ。
あ、これちょっと。
触っちゃった。ダメだよ。触るとダメだよ。
うん。
<laughs> だからなるべくここギリギリに切ってもらって、あと削る形だね。
うん。うん。これは大丈夫。
うん。
はい。ありがとうございます。
だから、うん、これ切っちゃって、で、あとこっち側もどこまでいってるかね。
うん。
削らないと。このままだともうどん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 こっちまで来ちゃう。
うん。
こっちこっちまでね。
うん。
行っちゃうから。
はい。
という。
わかりました。
まあこういうのも後でも
うん。
いいけど、ここはちょっと早めにやらないと、
うん。
早いから進行していっちゃうからね。
うん。うん、うん、はい。
うん、これ。ここまで来ちゃってる、ほら。
ああ。
もう色が違うでしょ。
うん。
赤いような。
うん、これは違う。
それは違うかな。ここは違うね。柔らかくない。ここは来てる。ほら。
うん。うん。
ここももう
あ、これじゃない。これは、
やってる。これもそう。
これも同じ。
うん、うん。こっから来てる。
うん。
どこまで来てるか。ここら辺。ここら辺まで来てる。ここもそう。
うん。
ここもダメ。
わかりました。
これがどこら辺までここ来ちゃってるかわかんないけど。こっからずっと。この間も良くなかったもんね。
มาเลยค่ะทุกคนนี่คือแอปเปิลที่มีอาการป่วยนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะ นี่เปลือกก็จะเป็นสีน้ำตาลไปเลยนะคะ อันนี้เราต้องแก้ปัญหาโดยการตัดทิ้งนะคะ เราต้องตัดนี้ทิ้ง ตัดทั้งกิ่งเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มีจริงๆ อันนี้คือมันเป็นหนักแล้วนะคะ ถ้าเป็นไม่หนักเราก็แค่เฉาะหรือว่าฝานตัวนี้นะคะ ออกไปเนาะ ฝานตรงที่มันป่วยอะค่ะ ออก แต่ว่าตอนเนี้ยทำไม่ทันแล้ว ตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นหนักแล้วนะคะ มันเข้าไปถึงแกนกลางแล้ว เราทำได้อย่างเดียวคือต้องตัดทิ้ง เราเจอช้าด้วยล่ะค่ะ <laughs> เราจะ เนี่ยน้องป่วยน้องช้าไป นี่ <coughs> เห็นไหมคะ แดงเลยค่ะ ต้อง เนี่ย ขึ้นมาถึงนี่เลย เมื่อกี้แม่ย่าแวะมานะคะมาบอกว่าตรงไหนป่วยนะคะเพราะว่า เรามือใหม่เนาะยังดูไม่ออกว่าอันไหน แบบไหนที่เรียกว่าป่วย <laughs> ก็เลย ยังไงดี เมื่อกี้แม่ย่าก็เลยแวะมาบอกนะคะ เราต้องเฉาะออกค่ะทุกคนนี่เฉาะไปจนถึง นี่ต้องเฉาะดูนะคะว่า เมื่อกี้แม่ย่าสอนแล้วนะคะ นี่เฉาะไปจน ตัวเนื้อต้องเอาออกนะคะ เนี่ย สีน้ำตาลให้มันหายไปค่ะ เนี่ยเมื่อกี้แม่ย่าเฉาะไว้ให้แล้วนะ อันนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ ถ้าเปรียบคนเป็นโรคอันนี้นะคะก็จะเปรียบเป็นเหมือนเป็นมะเร็งค่ะ คือถ้าเราเอาออกช้ามันก็จะยิ่งลาม ไม่ยากก็เลยบอกว่าถ้าเปรียบเป็นโรคของคนก็คือ มะเร็งยิ่งเรายิ่งเอาออกช้ายิ่งลุกลามนะคะ มาถึงนี่เลยเหรอ หรือมันเป็น <laughs> นี่อย่างนี้คือไม่มีปัญหานะ นี่ อย่างตัวนี้ เนื้ออย่างนี้เลยค่ะ ข้างในจะเปื่อย แล้ว เราจะเอาออกยังไงล่ะเนี่ยต้องตัดออกนี้เลย เนื้อข้างในน่าจะไม่มีปัญหาเฉาะตัวนี้ออก เดี๋ยวต้องเอาออกเท่าไหนนะ เดี๋ยวเราทำเอาตัวนี้ออกก่อน แล้วให้แม่ยามา confirm อีกรอบนึงนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ เมื่อกี้ อันนี้นะ ที่เราสัมผัสกับตัวนี้แล้ว สัมผัสกับเนื้อเยื่อที่ป่วยนะคะ เราต้อง ก่อนที่เราจะเอาไปใช้ปกติเราต้องล้างก่อนนะ ก่อนที่จะเอาไปตัดกับกิ่งอื่น ไม่งั้นมันจะทำให้ลุกลามไปหากิ่งอื่นๆนะคะ ทุกคน วันนี้เป็นหมอ วันนี้มาเป็นหมอนะคะ มารักษาต้นแอปเปิลเนาะ เป็นหมอต้นไม้ <laughs> หมอต้นแอปเปิลแล้วกันเนาะ นี่ ต้องฝานออก โห อันนี้ก็เข้าไปข้างในเยอะมากนะ นี่ ถ้าเราเฉือนออกไม่หมดนะคะทุกคน มันก็จะลามไปอีก ถึงนี่เลย ไปต้นถัดไปกันค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวรอแม่ย่า confirm ก่อนว่าโอเคไหมนะ เดี๋ยวถ่ายรูป เอาคลิปนี้แล้วค่ะไปให้แม่ย่าดูว่า แบบนี้โอเคไหม ถ้าไม่โอเคต้องมาสับเพิ่ม แล้วค่อยมาทายานะคะ เพราะว่าถ้าเราทายาไปแล้ว เราจะมองไม่เห็นว่า ข้างในโอเคหรือไม่โอเคเนาะ นี่คือคนไข้รายที่3นะคะ รายนี้ ไม่ได้ตัดทั้งหมดนะคะ อันดับแรกคือ ตัดกิ่งนี้ก่อนนี่ โอ้เรียบร้อยค่ะ กิ่งนี้ตัดแล้ว นี่ตรงที่มันป่วยนะคะ อาการป่วยของ ต้นที่3นะคะ ยาวมากนี่ตั้งแต่ตรงนี้ ยาวยาวลงมาถึงนี่ ยาวมาก แล้วยังไงดี ถึงนี่เลยนะคะ ข้างล่างอีกอะดู น้องป่วยหนักมาก น้องป่วยยาวมากด้วยตรงนี้จนแห้งอ่ะ น้องป่วยยาวมาก ทำไงดีอ่ะ ดู ทุกคน ดู อุ้ยจาม <laughs> น้องป่วยยาวมากอะทุกคน ดู ป่วยหนักมาก ตัดเลยได้ไหมอะ ตัดทั้งต้นเนี่ย ดู ยาวเกิน ตัดเลยนะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับผู้ป่วยรายที่3นะคะทุกคน เพราะว่าน้องอาการหนักใช้ได้ คือถ้าตัดก็คือกิ่งนี้หายหมดเลยอะที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะ มาถึงนี่เลย มันก็จะหายไปใหญ่ๆเลยแต่คือแผลใหญ่มาก แผลใหญ่มาก ก็เลย ตัดสินใจจะ ตัดตั้งแต่นี่เลย มันยาวเกินอ่ะ ขอเช็คอีกรอบนึงก่อนนะคะ นี่ ตรงนี้ไม่เป็นไรอ่ะแต่นี่ตั้งแต่ตรงนี้ ถึงนี่ ตัดทิ้งแล้วนะคะทุกคนอันนี้เราก็จะตัดทิ้งเลยนะ ตัดตรงนี้เลย เก็บของก่อน เดี๋ยวร่วงลงมา มันจะร่วงลงทางนี้นะคะ ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่กิ่งนี้เล็กกว่าต้นเมื่อกี้อีกนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนเนื้อแน่น ใกล้ละ มาฝั่งนี้ก่อนค่ะทุกคน ระวังนะคะ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้จะครึ่งแล้วนะ ไปแล้ว ร่วงแล้วเรียบร้อย ผมติด โอ้โห ก็ไม่รู้ว่ามันจะร่วงนะ <laughs> ดีที่ออกผล เกือบทับหัว เกือบทับหัวเจ้าของ หายหมดทั้งกิ่งเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ใบยังค้างอยู่เลย ซึ่งนี่ตัวนี้ป่วยนะ จุดที่ป่วยคือตรงนี้แดงๆเลย พอป่วยแล้วนี่ ใบเบยก็ตาย ตัดเสร็จไปแล้วหนึ่ง ลายที่3อันนี้ต่อไปก็ต้องมาตัดชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆแล้วก็เอาไปเผานะคะ แต่ตอนนี้เอาเครื่องมือเรา ไปล้างก่อนนะคะ ต้องล้างอุปกรณ์ก่อน เพราะต่อไปเราจะต้องมาตัดแต่งกิ่งอื่นละ รักษาอาการป่วย ของต้นแอปเปิลที่เห็นแล้วนะคะ3ต้น 3ราย วันนี้มีคนไข้3ราย ให้หมอรักษา อุ้ยหมอลืม ปิด สวิตช์ เรียบร้อยค่ะ นี่วันนี้นะคะ เรารักษา คนไข้เสร็จแล้วนะคะ3ราย ที่เราเจอเนาะ นี่ อันนี้คืออุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ เราจะต้องเอาไปล้างนะคะทุกคน ไปล้างกัน ไปล้างฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะเอามา ตัดต้นที่เหลือนะคะ ที่เรายังทำไม่เสร็จเนาะ เป็นการตัดแต่งกิ่ง เดี๋ยวไปล้างกันจ้า นี่ล้างอุปกรณ์นะคะทุกคน นี่บอกว่าล้างน้ำเปล่าก็พอแล้วนะ ล้างน้ำเปล่าก็ได้ อันนี้อันที่สอง น้ำเย็นมากนะ <laughs> น้ำเย็นมาก ตัวนี้ก็ไปโดนจึกหนึ่ง เรียบร้อยจ้า ทายาก่อน ทายาก่อน ทำเพื่อไม่ให้มันกระจายไป ไม่ให้อาการป่วยกระจายไปถึงจุดอื่นๆ เราก็เลยต้องทายาป้องกันไว้นะคะ ทายาป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้ อาการป่วยของต้นแอปเปิลเรา ขยายไปอีกนะคะ ก็เลยต้องทายานะคะ ทาให้ทั่วเลย เรียบร้อยจ้า วันนี้เป็นวันที่5นะคะทุกคนค่ำแล้วมืดแล้ว กลับบ้านกันค่ะ วันที่5นะคะ ก็จะตัดได้ไม่เยอะมากนะคะทุกคนได้1 2 3 4ต้นนะคะ เพราะว่าใช้เวลาตอนเช้านะคะ ในการเป็นหมอรักษาต้นแอปเปิลนะคะ นี่ตอนนี้เราทายาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ตัวอย่างการทายานะ นี่ยาสีส้มๆนี่เอง วันนี้มืดแล้ว 5:30แล้ว กลับบ้านกันค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าวันนี้ตัดได้เท่าไหร่บ้างนะ วันที่5ของเรานะคะ ก็จะตัดได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ตรงพื้นก็เริ่มเก็บบ้างแล้วนะ แต่ว่ายังเก็บได้ไม่หมดนะคะ นี่ ต้นแอปเปิล40 ปีของเราตอนนี้ก็ นี่ตัดอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทายาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตัดไว้นะคะ เราก็ขนไปเผาค่ะทุกคน นี่ อันนี้คือกองไว้แล้วนะ ต่อไปพรุ่งนี้ก็จะมาเริ่มตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนู้น และก็ตรงนั้น <laughs> สู้ๆค่ะ